มีอะไรบ้างนะ ที่พระพุทธเจ้าไม่ให้เราคิด ถ้าพวกเราคิด เราก็จะเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่า สิ่งที่ไม่ควรคิด มาสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้ไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า อจินไตยสี่คืออะไรบ้างเล่า คือ 1. พุทธวิสัยแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า 2. ฌานวิสัยแห่งผู้ได้ฌาน เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า 3. วิบากแห่งกรรม เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า 4. โลกจินดา ความคิดในเรื่องของโลก เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า ภิกษุทั้งหลาย นี้แล อจินไตยสี่ ไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สาธุค่ะ